อยากให้ลูกคุณเก่งเหนือคน กระตุ้นความคิด กระตุ้นจินตนาการ กระตุ้นการพูด กระตุ้นการเขียน กระตุ้นแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ ให้คุณไปจัดบ้านทิศนี้และห้องนอนของลูกคุณในทิศนี้นะคะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคือธาตุไม้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าเปรียบกับช่วงเวลาของวันก็คือช่วง 9 โมงถึง 11 โมง เป็นพลังแห่งความขยันแบบกระตือรือร้นค่ะ เป็นพลังความสดชื่นแบบกระปี้กระเป๋าทำให้ลูกคุณมีแรงบันดาลใจ มีการเขียนที่ดีขึ้น มีจินตนาการที่ดีขึ้น พัฒนาประสิทธิภาพการพูดการสื่อสารที่ดีขึ้น จัดฮวงจุ้ยเสริมวัสดุด้วยสีเขียวแก่ สีเขียวเข้ม วัสดุลายไม้ตกแต่งให้ได้เศษ1นะคะ ใน 3 ของส่วนพื้นที่นี้ก็จะดีมาก หากคุณมีคำถามให้ใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วครูรัญญ่าจะมาแก้ปัญหาให้คุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องครูรัญญ่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดีอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องครูรัญญ่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ